เริ่มแล้วอย่างคึกคักนะคะสำหรับการแข่งขันกระบี่ไตรกีฬาจัดขึ้นนะคะที่เข้าร่วมชิงชิงชัยที่สวนสาธารณะธาราเทศบาลเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ค่ะ ที่ลานกิจกรรมสวนสาธารณะธาราจังหวัดกระบี่นายอนุวัฒน์หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เปิดกิจกรรมกระบี่ไตรกีฬาโดยมีพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่พร้อมด้วยสิบเอกสุรชัยแซ่ด่านผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตกระบี่นายสุรัตน์ จรุณโยธินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนเข้าร่วมค่ะซึ่งก็จัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจนถึงวันนี้ค่ะกำหนดเส้นทางการ วิ่งนะคะการว่ายการปั่นวิ่งทั้งหมด สี่ ประเภทประกอบด้วยการแข่งขันไตรกีฬาระยะโอลิมปิกการแข่งขันไตรกีฬาระยะสปรินต์การแข่งขันว่ายน้ำระยะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรและการแข่งขันวิ่งชายหาดระยะ ห้า กิโลเมตรค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมการแสดงดนตรีสด การแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงสินค้าจากผู้ประกอบการกว่า ยี่สิบ ร้านค้า นิทรรศการกีฬาและกิจกรรมนันทนาการอีกหลากหลายกิจกรรมอีกด้วยครับ ทั้งนี้จังหวัดกระบี่มีสถานที่ท่องเที่ยวและมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ จึงต้องรักษาความมีชื่อเสียงและเพิ่มมนต์เสน่ห์ด้วยการเพิ่มกิจกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ครับ เนื่องจากปัจจุบันกระแสการรักสุขภาพเป็นที่นิยมของคนทั่วโลก ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพและการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นครับ